นี่จ้าที่หน่อไม้ที่ได้มามื้อนี้จ้า มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาเด้อจ้า ไปหาหน่อไม้มาจ้าเลิกจากทำบุญงานแม่ใหญ่ แล้วก็มาหาหน่อไม้ต่อจ้าได้แค่นี้จ้า ก็ขอสรุปแค่นี้เลยจ้าเด้อ สวัสดีจ้า ปอกเสร็จแล้วจ้าแค่นี้ละจ้า มื้อนี้นะจ้าเด้อ ที่หามาได้จ้า หน่อไม้มื้อนี้เด้อจ้า มื้อนี้ก็วันที่ สิบ สิบหกเด้อค่ะสิบหกสิบไม่ใช่บ่แม่นสิบหกค่ะ สิบเจ็ด สิงหาเด้อจ้า น้องเอ้ยมาหากระหน่อไม้พ้อเห็ดจ้าเบิ่งเห็ดมีแต่ดอกงามๆเด้อจ้า เสียไปแกงใส่หน่อไม้เด้อจ้า